เข้ามาช่วงที่ 2 ของ Success Story นะครับ มาอยู่กับคนสร้างตำนานบ้านไร่กาแฟเลขที่ 357 คนนี้คุณสายชล เพยาว์น้อยครับ เมื่อกี้พูดถึงว่าไปเจอร้านคุณยายร้านหนึ่งแล้ว ขายกาแฟแบบพิถีพิถันมากเลย ทีนี้จุดประกายให้เรารู้สึกว่า อยากทำเกี่ยวกับกาแฟบ้างใช่ไหมฮะ
ก็เอาดีๆของคุณยายเนี่ยนะ
ครับ
มาทำก็จัดการ 3-4 เรื่อง
ครับ
1โอ้วิธีการนำเสนอดีมากๆ
อืม
2ชื่อนี่ยังไม่ได้
ครับ
ชื่อก็ก๋วยเตี๋ยวอร่อย
<laughs>
กาแฟอร่อยอย่างเงี้ยนะไม่ต้องมีแบรนด์
เออ อือฮะ
ไม่งั้นจะเหมือนแบรนด์ข้ามชาติมาได้ยังไงใช่ไหมเขาต้องมีลุงเคนเขาต้องมี
ครับ เออ
เยอะแยะไปหมด
ครับ
เราก็เอ้ย ต้องสร้างแบรนด์
แบรนด์นี่สำคัญมากชื่อนี่สำคัญมาก
สำคัญ ไม่งั้นเขาไม่รู้หรอกว่าคุณยายไปตั้งอยู่อีก10ที่เนี่ย
เออ
เป็นยายใครอ่ะ
เออ
<laughs> ยายคุณสืบสกุลหรือเปล่า
<laughs>
ผมก็เฮ้ยต้องตั้งชื่อมันตรงนี้ก็เป็นวิธีการตั้งชื่อเอาที่มาของคุณยาย
ครับ
ก็คือตั้งแต่มันเป็นธุรกิจบ้านนอกตั้งแต่กาแฟใส่นมน่ะ
ครับ
ก็ใส่นมใส่น้ำตาล มันมีอยู่ของบ้านเรากับของเอเชียใต้เท่านั้นเองอันนี้ก็เป็นที่มาของบ้านไร่เอาวิธีการนำเสนอ
ครับ ครับ
ชงแก้วต่อแก้ว
ครับ
จุดที่ตั้งไม่ใช่ในเมือง
อา
ยุคนั้นปี 40 นะฮะ 38 ถึง
ครับ
40 ทำไมต้องอยู่ในเมืองทำไมต้องอยู่ในสรรพสินค้าใหญ่ๆเฮ้ยเส้นเดินทางเพราะคุณยายยังทำได้เลยเพราะดูยอดแล้วเยอะมาก
อืม อืม
คุณยายเขาบอกว่าได้วันละเท่านี้แก้วเท่านี้แก้วเท่านี้แก้ว ก็จริงนะคนกินกาแฟอยู่ตามเส้นเดินทาง
ครับ
ขับรถไปเนี่ยออกมาจากห้างทั้งนั้นเลย
ไม่ใช่เฉพาะคนเมืองที่กินได้
คนมีรถอ่ะ
อา
แล้วเข้าไปในปั๊มเพราะฉะนั้นเอ้ยแล้วเขาไม่มีอะไรกินอ่ะนึกถึงปี
ครับ
40 นะต้องมีคนกินแน่เลย
เออ
เพราะฉะนั้น 3-4 อย่างหนึ่งข้างเส้นเดินทาง2ทำทีละแก้ว
ครับ
สร้างแบรนด์วิธีการนำเสนอเหล่านี้เราก็รักษาไว้
ครับ
แล้วก็ไม่บิดพลิ้วก็คือว่าต้องใช้อะไรที่เป็นรหัสของไทยๆอ่ะ
อะฮะ
เพราะมันคือกาแฟในรูปแบบบรรยากาศไทย
อะฮะ
คุณยาย
ครับ
ใส่นมใส่น้ำตาล
เออ
ก็เลือกเอาตรงนั้นมาก็กลับไปพิจารณาหาทำเลอยู่2ปี38ถึง 40ไม่ได้รีบทำเพราะเราก็มีรายได้แล้วก็บรรยะบรรยังก็เลือกเส้นทางตามเส้นเดินทางโดยเป็นเส้นที่จากแลนด์แอนด์เฮาส์สีลมมาสระบุรีเลือกเอาแถว
ครับ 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 อืม มาที่บ้านเราก่อน
เราก็ได้
มาที่บ้านเดิมของคุณสายชลก่อน
ไปเสนอหลายปั๊มเขาก็ไม่เอาทำอะไรกาแฟสดคืออะไรบ้านไร่กาแฟทำไมชื่อมันเชยจัง
ครับ และอีกอย่างขอโทษนะครับกระแสกาแฟสมัยนั้นยังไม่ค่อยมี
ไม่รู้จักกาแฟสดคืออะไรอ่ะกาแฟสดคือกาแฟต้นขายต้นกาแฟหรืออะไร
อืม เออ
คนมาถามแต่ตรงนั้นอ่ะ
ครับ
มันคือกาแฟชงสดๆเหมือนน้ำส้มสดอย่างเงี้ยคั้นสดๆคนไม่รู้จัก
ครับคั้นสดๆครับ
แล้วมันจะเป็นไปได้เหรอขายในปั๊มใครจะมากินทุกอย่างเราตอบเราได้แต่เราไม่สามารถตอบคำถามในข้อสงสัยทั้งหมดมีแต่ว่าต้องทดลอง
ครับ
1สาขาก็ หาช่องทางหาทำเล
ครับ
พอหาทำเลก็จะเจอ การปฏิเสธอย่างที่คุณสุกุลถามนะ
อะฮะ
ส่วนใหญ่ก็สงสารเราแหละเดี๋ยวจะเจ๊งนะพ่อหนุ่ม
ครับ เออ
กาแฟมันต้องมาอยู่ในเมือง
ครับ
พรรคพวกก็บอกว่าเอ้ยเราอยู่จุฬาคุณทำงานแลนด์เฮาส์เป็นสามลิตคุณต้อง โอ้สยามสแควร์
เออ
คุณต้องไม่ได้
ทำร้านสวยๆหรูๆให้คนเข้ามานั่ง
โอ้ต้อง แล้วต้องตั้งชื่อเป็นฝรั่ง
เออ
บอกเฮ้ย ไม่เอาไม่เอาตรงนั้นไปแล้วมันก็มีอายุจบอ่ะมีวงจรชีวิตนี่
เหมือนเราตั้งมั่นไว้เลยนะครับ
ก็ นี่น่าจะเป็นจริงๆก็คือผมเข้าใจว่าไม่หลายอย่างก็มาจากความเป็นชาตินิยมแต่มากกว่านั้นก็คือถูกสอนให้คิดเป็นเหตุเป็นผลสถาปัตย์เนี่ย
ครับ
เป็นงานศิลปะก็จริงแต่ต้องเป็นเหตุเป็นผล
อืมครับ
จะต่างจาก งานศิลปะเชิงลึกหรือจะต่างจากวิศวกรรม
ครับ ครับ
ก็จะตอบเรื่องโครงสร้าง
อือฮึ
นั่นยุคนั้นเพราะฉะนั้นต้องมีเหตุผลก็คนอยู่ในปั๊ม คนรวยทั้งนั้น
ครับ
แล้วเขาจะขับรถขึ้นเหนือล่องใต้เขาจะกินของดีๆได้อย่างไรยิ่งเมื่อก่อนไม่มี
เออ ครับ
ร้านสุกี้ฟาสต์ฟู้ดหรือร้านอาหารแบรนด์ดังๆมันไม่มีออกมาดักอ่ะเราต้องไปเหนือไปแวะพิษณุโลก
เออ ครับ
ไปแวะเชียงใหม่
เออใช่ๆๆๆๆ
ไปแวะขอนแก่นไปแวะอุดร มาผ่านสระบุรีใครจะแวะบ้างโรงแรมเกียวอันน่ะ
ครับ
มันก็ไม่แวะ
อืม
พอเราไปตั้ง มันก็น่าจะได้คิดแบบนี้คือมีคำตอบและเป็นเหตุเป็นผล
ครับ
ทำด้วยอารมณ์ไม่ได้จะบอกว่าตัวเองเป็นสถาปนิก
<chuckles>
แล้วก็คิดอย่างนี้เป็นจินตนาการอ่ะ
ครับ
จินตนาการได้แต่ต้องตอบด้วยเหตุ
เออเหตุผลด้วย
และผล เห็นรถเบนซ์มาเท่านี้เห็นรถโตโยต้ามาเท่านี้แล้วเข้าไปเนี่ยคว้ากาแฟกดของ ร้านสะดวกซื้อ
สะดวกซื้ออะฮะ
เฮ้ยเยอะแล้วก็เราก็ไปถามเขา
เหมือนไปวิจัยเลยนะ
วิจัยแบบลูกทุ่งที่เคยบอกเสมอ
อือฮึ ลงไปดูเองเลย
ไม่ต้องไปจ้างนักศึกษาไม่ต้องไปจ้างเด็กม.ปลายไปยืนนับเอง
<chuckles>
นี่แหละฮะ
ไปนั่งดูในร้านสะดวกซื้อนั่นเลย
ดูที่เขาซื้อเท่าไหร่แล้วบางทีไปถามเขา
ครับ
เขาไม่ตอบเราก็ต้องหาวิธีให้เขาตอบ
อืม
ก็การตลาดแบบลูกทุ่ง
ครับ
แล้วมันไม่มีอะไรซับซ้อนสำหรับ SME หรอกคุณไม่ต้องไปควักในเน็ตมันก็ไม่ได้ผิดอะไรแต่ข้อมูลใกล้ตัวเนี่ยต้องทำอันนี้ถือว่าเป็นรหัสความสำเร็จของเราคือบ้านไร่กาแฟในยุคนั้นเลย
อะฮะ ครับ อือฮึ ครับ
สุดท้ายก็มาเลือกที่ตั้ง
อือฮึ
ก็
ที่ตั้งแรกเกิดขึ้นที่
เขาไม่เข้าใจอ่ะอย่างที่เรียนคุณสืบสกุลเมื่อเบื้องต้นเอ้ยนี่ไม่ได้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 
ครับอย่างที่บอก ครับ
ไม่เข้าใจสงสารด้วยหรือปั๊มของผมอยู่ได้ดีอยู่แล้ว
<chuckles>
เขาไม่เข้าใจให้โอกาสผมเถอะ
ไม่สนใจ <chuckles>
อันนี้เป็นสิ่งที่เคืองอยู่ในใจเลยน้อยใจนะน้อยใจเรามีโลกใบของเรามา2
ครับ
ปีแล้ว
อือฮึ
เขาบอกว่าเขาไม่เข้าใจให้โอกาสผมเขาไม่ให้โอกาสอ่ะเราเลยติดใจอยู่เนี้ยว่าการทำลายโอกาสผู้อื่นเนี่ย
ครับ
ถ้าเรามีส่วนร่วมเนี่ยเราจะบาปมาก
อือฮึ
ผมว่ามีหลายกรณีอ่ะ
ครับ
ที่ทุกท่านทุกคนหรือผู้ท่านผู้ชมเนี่ยถูกทำลายโอกาสและผมบอกว่า ผมจะไม่ทำลายโอกาสคนหรือจะให้โอกาสคนอย่างมาก
อืมครับ
แล้วผมก็ทำภายใต้ผ่านแบรนด์เนี่ยก็เป็นรหัสที่ทำให้เราอยู่ได้นะเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ครับ อืม แต่ตอนนั้นท้อไหมครับ พอปฏิเสธมาเยอะๆแล้ว
ธรรมชาติมี
คิดจะแบบไม่ทำแล้วดีไหม
มันมีแต่ก็เอาเป้าหมายฮะท้อแล้วพักแต่จะเข้าสู่เป้าหมายให้ได้
อือฮึ ครับ
ต้องไปให้ถึงให้ได้แต่ว่า ต้องรอจังหวะมัน
อะฮะ
ก็หมุนเวียนไป
ครับ
จากใส่เชิ้ตมาเขาไม่ให้ก็ผูกไทมาวันหลังใส่สูทมาเขายิ่งไม่ให้เลย
<chuckles> เออใส่สูทมา <chuckles>
ก็เปลี่ยนสุดท้ายก็มีคนที่ให้โอกาสไม่เคยลืมปั๊มปตท.คลอง7คุณอนวัฒน์ขาวปทุมทิพย์
อะฮะ อืม
เอาเลยน้องลองดูถ้า
ที่แรกเลยใช่ไหม
ที่แรกเลย
ครับ
ไก่ย่าง5ดาวเขา 3,500 พี่ก็ขอ 3,500 นะ
<chuckles>
ถ้าเจ๊ง ลดให้แต่ถ้าขายดีเพิ่มให้พี่หน่อยนะ
ครับ ตอนนั้นคือค่าเช่า
ค่าเช่าก็
อือฮึ
มันก็เป็นคำมั่นสัญญาที่มีคุณค่าใช่ไหม
ครับ
ถ้าดีขึ้นให้พี่นักเลงแบบไทยได้พี่
ครับ อะฮะ
แต่ถ้าไม่ดีเดี๋ยวพี่ลดให้
เดี๋ยวพี่ลดให้อะฮะ
3,500 เอาเลยปั๊มพี่กว้างใหญ่ไพศาล
เขาเหมือนเปิดโอกาสทางธุรกิจให้
ก็ต่างไหมแค่นี้
ครับ
ถ้าผู้ชายคนนั้นไม่ให้ทุกอย่างอาจจะจบหรือผมก็ต้องดาหน้าไปที่อื่นอีก
อือฮึ
แล้วหลังจากนั้นก็ได้แล้วก็ทำ
แบรนด์นี่คือบ้านไร่กาแฟ
เดิมไร่กาแฟสดเดี๋ยวเราแอบดูข้างๆจะมีคำว่าไร่กาแฟสด
อ๋อ เดิมชื่อไร่กาแฟสด
ไร่กาแฟสด
คุณสายชลก็คิด
แล้วมันก็คิดแล้ววันหนึ่งก็เห็นปัญหาของมัน
อะฮะ
แล้วก็ถือโอกาสเปลี่ยน
ตอนนั้นชื่อไร่กาแฟสดอยู่ที่ปั๊มปตทคลอง7
คลองเจ็ดหน้าปั๊มเลย
ที่แรก เป็นยังไงบ้างครับ
ปรากฏว่าเฮ้ยได้เรียนรู้
คุณสายชลนี่ออกแบบ
ออกแบบกระท่อมไม้ริมทางสถาปนิกแหมกระท่อมไม้ริมทางไว้ให้คาราวานผู้คนได้แวะเวียน
ร้านเอง อะฮะ ครับ อะฮะ
จิบเครื่องดื่มที่มีสุนทรียภาพ
ครับ
กระท่อมไม้ริมทางจะเต็มไปหมดทั่วประเทศ
อะฮะ
จากผลงานของลูกช่างไม้พ่อเป็นช่างไม้และชาวนา
อะฮะ
ในความหมายของผมวันนี้ก็คือคุณเห็นมันอยู่ทั่วประเทศแล้วใช่ไหม
ครับ ครับใช่ๆครับ
มันไม่ได้มิติแค่บ้านไร่กาแฟ
ครับ
นั่นคือความสำเร็จของการเปิดตลาดนี้
อะฮะ
เราเปิดวันแรกได้38แก้วลูกค้าใส่เสื้อสีขาว
ครับ
แม่เสื้อสีขาวลูกสีแดงเดินเข้ามาเปิดแก้วแรกตอน4 โมงต้นๆโอ้โหนั่นแหละเป็นตำนานของเรา
<chuckles> จำได้แม้กระทั่งคนที่มาซื้อคู่แรกเขาใส่เสื้อสีอะไรนะ
ปรากฏว่ามันก็ได้รับการตอบรับผ่านไป10 วันเข้าปีใหม่เพราะ 21 ธันวาคม
ครับ อะฮะ
เข้าปีใหม่ปรากฏว่า คำนวณเงินไม่คำนวณอ่ะบวกแล้วมันหมื่นต้นๆอ่ะ
อะฮะแค่10วัน
10 วัน
อือฮึ
ถ้า20ก็ 20,000 30ก็ 30,000แล้วเราอยู่แลนด์เฮา40,000
เออ เออ
กว่าบาท
เออ
เอ๊ะแล้วนี่เราขายให้หลานขายตกเย็นแล้วขับรถมา
อะฮะ แล้วมันเป็นธุรกิจเราด้วย
แล้วถ้า2 สาขาถ้า3 สาขาโอ้โหเนี่ย
เออ เริ่มคิดเรื่องสาขาแล้ว
เริ่มความมั่นคงมาแล้ว
ครับ
เฮ้ย ต้องบวกในความคิดจุดเริ่มได้แล้วชื่อไทยแบรนด์ไทยกระบวนการตั้งอยู่เหนือศีรษะ
อะฮะ
แล้วก็หยิบชงทีละแก้วแล้วมีแก้วดินเผายุคนั้นเป็นยุคเริ่ม
ครับ
ถ้าจำกันได้ปรากฏว่า ผ่านไป10 วันมันปีใหม่
อะฮะ
วันที่1 เข้าวันที่11วันที่2ปรากฏว่ารถชน
ครับ อา
รถพุ่งชน พุ่งไปตรงกลางเนี่ยเสาซ้าย
ร้าน
รถพุ่งชนผ่าเข้าตรงกลางเสาน่ะร้านพังอะฮะพัง
ร้านเลย ผ่านไปแค่10กว่าวัน
13 วันเช้าวันที่13เป็นวันศุกร์ที่2ปีใหม่
เลข เลขสวยพอดี 13
ทะลุฝาหลังเสาหน้าซ้ายหักดอกหยุดการขายปิดตำนานน้อยทันที
อะฮะ อ้าวเหรอครับ
นี่ภาษายกย่องของเราเฮ้ย มันเศร้ามากเลย
ตอนนั้นคิดยังไงครับ?